ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อาฮา จะเป็นยังไงถ้าหมากับลูกพี่เข้าไปอยู่ในเกมที่เราจะต้องเลือกข้าง ไม่ข้างซ้ายก็ต้องข้างขวา ไม่สีฟ้าก็ต้องสีแดง ไม่เบอร์เกอร์ก็ต้องบอนชอน ไม่ husky ก็ต้องลูกกระจอก เฮ้ยหมาเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเป็นข้างไหน husky ก็ต้องชนะแน่นอน ไปดูกันดีกว่าว่าข้างที่เราเลือกจะบันเทิงขนาดไหน Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกกูพี่เราอยู่ในเกมที่เราจะต้องเลือกฝั่งเลือกฝ่าย
ใช่แล้ว husky ไม่ซ้ายก็ขวาไม่ฟ้าก็แดง
มันจะมีโจทย์มาแล้วให้เราเลือก และเราก็ต้องต่อสู้กับฝ่ายที่เลือกตรงข้ามด้วยพี่ร็อคเร็วเข้า
husky ได้เวลาเลือกข้างแล้ว husky จะกลายเป็นพระจันทร์หรือจะกลายเป็นพระอาทิตย์
เฮ้ย husky พูดร้อนแรง
เอ้ย husky หน่อยใจตรงกับฉันนะแก
ว้าวพี่ร็อคเรามีกันแค่3คนแล้วดูฝั่งนู่นดิ
<laughs> เอ้ยโอ้โห husky จะสู้ได้ไหมเนี่ย
ว้าว4ลุมกับอีกหนึ่งกองทัพไหชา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 
จ๋าจบ
ฝั่งพระอาทิตย์ต้องชนะเอาพี่ร็อคเป็นเบ
ดมดินเรียบร้อย
ลูกกูบี้ทำไมเปิดมาก็ตุเย่เลยอะ
ที husky แต่ใบพระอาทิตย์สู้พระอาจารย์ไม่ได้วะ
ทำไมทุกคนอยากเป็นพระจันทร์มากกว่าพระอาทิตย์อะพระจันทร์เนี่ยมันมีแสงสว่างได้เพราะพระอาทิตย์นะ ข้อต่อไปคือ
เป็นนกฟินิกซ์หรือเป็นมังกรแน่นอนว่าต้องเป็น
เฮ้ยหมาจะเป็นมังกร
หน่อย husky เลียนแบบเทคแล้วนะ
ลูกพี่เราเป็นชนกลุ่มน้อยอีกแล้วทำไมเขาไม่เป็นฟินิกซ์กันหมดเลยอะ
คิดอีกทีเป็นฟินิกซ์ก็ดีเหมือนกัน husky ย้ายข้างกัน
ไปไม่ได้แล้วพี่ลองงานสงอ
<laughs> นี่แกดูอาวุธใหม่ฉันดู
เฮ้ยทำไมลูกพี่มีดาบดีๆหมาเป็นดาบโกโลโกโสมั่งหนินเจ๊เตี้ยไปซะ
เอาดินสอไปจิ้มเอาไปจิ้มตูด
เบ
husky ดมดินเหรอ
ทำไมเขาฟันแรงกันจังเลยพี่
โอ้โหดาบเขาดาบอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย
ลูกพี่เขาไปเอาดาบมาจากไหนกันนะ
ดี husky
เดี๋ยวพี่ ลูกพี่หมาว่ามันเป็นที่อาวุธของเรามันแก้วก่อยก่อแก้วพี่เหรอ
แก้วก้อยคืออะไร
มันกระจอกไงพี่เหรอ
โอ้นี่ไง husky เขามี obby ให้เราเล่นฟาร์มตังด้วย
นี่เลยเราต้องเล่นออฟสบี้เพื่อเก็บตังค์ก่อนพี่เหรอ
โอ้ยแกเล่นระดับ hard เลยเหรอแกจะผ่านไหมเนี่ย
เฮ้ยหมาแก้วแก้วตัวแย่คืออะไรไม่มี
เดี๋ยวก็ดูนะครับ
เบที่ครับพี่
อยากพูดไม่ขาดคำเลย
เฮ้ยครั้งนี้ต้องผ่านแน่นอนหมาเจ้าตัง
คุณผู้ชมดูนะเนี่ยมันก็ตกอีก
เฮ้ยหมาไม่ยอม เบ ลูกพี่เราเล่นเกมก็ได้
ตกอีกแล้วเหรอ
เฮ้อ
ไอ้มาก็ <laughs> โถถังฉันขอเปิดไข่ก่อนฟองหนึ่งทันไหมเนี่ย
เร็วเข้าลูกพี่เหลืออีก2 วิ
จ๋ายจะเอาว้าวกระต่ายเขาเมา
นี่ไงถึงเวลาเลือกข้าง
หยุดเวลาได้หรือว่าจะย้อนเวลาได้ฮัสเก้
เฮ้ยย้อนเวลาดีกว่าพี่เราหยุดมันก็แค่หยุดอ่ะ
<laughs>
ว้าวฝั่งที่ย้อนเวลาได้มีแค่นี้เองเหรอ
ไอ้ husky แกจะเป็นปฏิปักษ์กับฉันอย่างนั้นนะเหรอ
ลูกพี่หมาลืมเปลี่ยนดาบด้วยกระจอกมากหนินเน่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 
ไปดมดินซะไปดมดินคุยกับรากมะม่วงซะไอ้หมา husky ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
เฮ้ยจ้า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 
ข้าวก็กินยากฉี่ก็เลอะเทอะนอนก็ชอบกลเสียงดัง
เฮ้ยจ้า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 
มันยังไงล่ะ
ฮะเบ
ให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นลูกเพ่
ลูกพี่หมาโดนไก่งวงสวบด้วย
<laughs> ลุมมั่วๆซั่วๆตัวๆเหลงๆกันหมดอะ husky
หน่อยแน่หมาจะเปลี่ยนดาบแล้วเนี่ยโอ้โห damage เยอะขึ้นต่อยเดียวเฮ้ยไหนหมาจะลองเปิดสัตว์เลี้ยงบ้าง3 win นี่ไง ขอของดีหน่อยว้าว common ตั้งแต่เล่นมาใหม่ยังไม่ชนะเลยพี่หรอก
เฮ้ยจะชนะแล้ว husky เรียกลูกพี่สิจ๊ะ
เฮ้ยลวกผู
ดูดินสอ
้
<laughs> เอาดินสอไปทิ่มยางลบมาทำเป็นดาบ
ว้าวลูกพี่มีดาบที่เติม Robux 299ด้วยเหรอ
อย่าเชียวนะ
แต่ดาบมันดูหล่อเท่นะ
อย่าเชียวนะ husky เรากำลังจะได้ดาบฟรีเป็นดาบดำทมิฬ
เลือกข้างได้
เที่ยวรอบโลกหรือว่าสำรวจจักรวาล
เฮ้ยหมาอยากไปสำรวจจักรวาล ว้าวทำไมหมาเป็นชนกลุ่มน้อยตลอดเลยอะพี่เหรอ
ฉันมาช่วยแกแล้ว husky ฉันวงวานแกเหลือเกิน
ว้าวแล้วดูดาบมันสกิดาบอะไรก็ไม่รู้หนินนะเจ๊ชงแช่งชงแช่งโชคจะเบล
เจ๊เตรียมตัวไปกัดฝุ่นเสียงอะไรเบ้อๆวะ
ลูกพี่หมาไม่มีโอกาสได้เฉิดฉายเลยอะ
ดี husky
พี่ชายคนนั้นเขามีดาบที่โกงมากเลยอะ
ฟันทีเดียวดมดินกันหมดเลยอ่ะ
นั่นไงพี่ชายคนนั้นดาบฟุ้งฟิ้งอันนั้นน่ะมันตีแรงมากเลยพี่เหรอ
ฉันว่าเอางี้ไหมเราเลือกข้างโดยดูจากพี่ชายเป็นหลักไหม
แล้วตามเขาดีกว่าใช่ไหมอ่ะ
<laughs> นั่นนะเจ๊เฮ้ยไม่ได้
เออ
husky เรามีแนวทางเป็นของตัวเอง
ใช่อะเรามีสักกุสีแททูขึ้นเลย
ทุย
ถึงเวลาเลือกข้าง
จะตะโกนหรือจะกระซิบ husky
เฮ้ยต้องกระซิบดิหมาไม่ชอบตะโกน
ใช่เหรอแกเนี่ยนะฉันเห็นแกตะโกนทั้งวี่ทั้งวันแบวแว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 วเวลาหิวข้าวอ่ะ
ลูกพี่ดูลูกพี่มีแค่2 คน
โอ้โหโอ้โห
อ๋อสปาร์ตานบุกโจมต
โอ้ไม่เกรงใจอีโต้ที่ฉันถืออยู่ในมือเลยเหรอเจ๊เอาใช่ไหมเจ๊ไปดมดินไหมฮะ
ี นินนะเบ
มาดิ
ลูกพี่หมาตัวแตกอีกแล้ว
ใช่เหรอนี่แกเป็นชนกลุ่มมากแล้วนะเนี่ย
หมาไปเปรี้ยวกับเจ๊ผู้หญิงคนนั้นแล้วเขามีดาบที่โหดมา ทุกคนหมาเสียใจหมายังไม่รอดสักตาเลย
ว้าว husky เจ๊คนนี้เขาหน้าตาน่ารักมุ้งมิ้งแต่เขาฟันแรงชะมัด
เจ๊คนนั้นนั่นแหละเป็นคนทำให้ husky ตัวแตก ลูกพี่หมาอยากได้ดาบดีๆบ้างอะหมาต้องอยู่อีก15 นาทีเราจะได้ดาบโอเมก้าพี่เหรอ
เฮ้ย husky ฉันได้ดาบดำ Dark Heart แล้ว husky
Oh no หมายังอยู่ไม่ถึง15 นาทีขาดอีกนาทีหนึ่งพี่เหรอ
ว้า โถถัง
นี่เลยถึงเวลาเลือกค่ะเบลทำไมหมาตัวเย่อะ
จะเป็นผู้อยู่รอดหรือจะกลายเป็นซอมบี้ husky
มันก็ต้องเป็นผู้อยู่รอดดิหมาไม่อยากเป็นซอมบี้มันน่าเกลียดน้ำลายยืดด้วยอะ
ดี husky แล้วฝั่งนู้นจะมีคนไหมเนี่ยนั่นไง
โอ้เจ๊คนนั้นคนเดียวเลยพี่เหรอ
เจ๊ก็หาญกล้ามาก husky
เฮ้ยลุมเจ๊คนนี้บราเบ
เจ๊ ถึงแม้ว่าเจ๊จะมี
มันจะมีสักตาไหมที่ husky ไม่ตัวแตก
ทุกคนโดนเจ๊บูบี้อย่าง <laughs> ทั่วถึง
เฮ้ยนี่ไงมาจะเคมเจ๊ได้สักทีพี่ล็อก
ถึงแกจะได้ดาบอะไรอ่ะแต่ถ้าแกอยู่คนละฝั่งกับเจ๊คนนั้นก็ไม่รอด
เจ๊ก็โหดจังเลยอ่ะ
<laughs> ดูดิยืนจังก้าอยู่เพียงผู้เดียว
เฮ้ยหมารู้แล้วพี่ล็อกแผนเขาหน้าของ husky
อะไรวะ
หมาจะไม่สู้แต่หมาจะเป็นฮัสโกย
ฮัสโก ฮัสโกจะกดเวลาจะหมดงี้เหรอ
ใช่เลยเพราะหมาไม่รอดสักตาตาต่อไปมันจะเริ่มแล้วพี่ล็อกถึงเวลาเลือกข้าง
เราจะเลือกอะไรระหว่างเหยียบเมฆกับขี่สายรุ้ง
เจ๊คนนั้นเขาอยู่ขี่สายลุงอะพี่เหรอ
งั้นเราก็ไปขี่สายรุ้งกับเขา
เฮ้อ เจ๊แบกผมหน่อยอะโอ้ดูก็มาอยู่กับเจ๊หมดเลยพี่เหรอ
<laughs> ว่า husky เจ๊อยู่ฝั่งขี่เมฆว่ะ
เอาเจ๊เปลี่ยนไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเหรอ
ไอ้หมาโง่ให้ข้อมูลผิดพลาดอีกแล้วแกที่มันโอนนำพามาซึ่งความหายนะชะมัด
ฮัสโกย
ฮัสโกยอะไรล่ะ
ฮะ
พี่ชายโนบอย่างน้อยก็สวบพี่ชายโนบได้แล้วกัน
เจ๊พี่เราหมาไม่ได้ต่อสู้เลยโกยอย่างเดียวถึงจะชนะนี่ไง
อ้าวเราชนะได้ไงวะเจ๊คนโหดๆหายไปแล้ววะ
ไม่รู้ที่รู้คือหมารอดเป็นตาแรกพี่เราต้องร่วมแสดงความยินดีกับ husky
ได้เลยอย่างนี้ต้องเตอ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 
ตื่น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  ทำไมมันดูห่อเหี่ยวอ่ะพี่
มันน่าภูมิใจตรงไหนวะ
เฮ้ยตั้งแต่เล่นหมา husky ตัวแตกทุกตาเลยนะพี่เหรอ ลูกพี่ตาต่อไปมาแล้ว
จะเลือกอะไรระหว่างกลายเป็นไดโนเสาร์กับกลายเป็นฉลามฉลาม
เฮ้ย husky ต้องเป็นไดโนเสาร์อยู่แล้วร่า
เฮ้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 
ว้าวไม่มีใครเป็นไดโนเสาร์กับ husky เลยอ่ะ
มีเบคอนหนึ่งหน่วย <laughs> เบคอนเป็นไดโนเสาร์หนึ่งหน่วย
ไม่ husky ต้องต่อสู้กับทั้งหมดนินเน่
เฮ้ย
husky ยังไม่ทันเริ่มทำอะไรเลย
โธ่ฮะสงสารที่นากี้ มาถึงก็บูบี้ไปนอนกองกับพื้น
มาคือลูกบอล เฮ้ยมันจะเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วพี่หรอกนี่ละ25 win legendary ขอของดีหน่อย ว้าวเป็นตัวกากที่สุดในนี่เลยพี่หรอก
เปิดสัตว์เลี้ยงมันดียังไงวะ
มันหล่อเท่
ว่าและ
ว้าวพี่หรอกมันไม่มีอะไรเลยกักตดมากเลยอ่ะ เฮ้ยเกมต่อไปคราวนี้ husky ต้องรอด มัง
มีมังด้วย
ถึงเวลาเลือกข้าง
อยู่ด้วยไม่มีทีวีหรือว่าจะอยู่ด้วยไม่มีโทรศัพท์ตือเหมือ
โอ้โน ไม่มีทีวีดีกว่าว่าโทรศัพท์มันก็ดูทีวีได้อะว้าวไม่มีใครอยู่กับ husky เลยอะ
เฮ้ยได้อยู่ husky มีเพื่อนเยอะอยู่
เฮ้ยพี่ชายคนนี้ดูหล่อเท่พี่ชายปกป้องหมาด้วย
ได้เวลาห้ามหันกันแล้ว husky ไปเลยคนเรามีเยอะกว่าอย่าไปกลัว
เฮ้ยจะโจมตีเบคอน
เจ๊ยืน AFK ยิงก็เสร็จเด็ เฮ้ยโอ้โหเกือบ
นินนะโจมตี
ฮัสกี้ฉันเป็นฮัสโกยแป๊บหนึ่งอะ
ว้าวเราชนะพี่แล้วอ๋อเหลืออีกคนนึงนั่นไง
ก่อนจะพูดหัดแหกตาแหกตูดูก่อน
เฮ้ยนี่นะ husky ขอกำจัดให้ได้สักคนเจ
ว้าว husky รอดเป็นครั้งที่สอง
แต่ลูกกูพี่ husky กำจัดเพื่อนได้เป็นครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ husky กำจัดคนอื่นได้พี่เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยเล่นมาจะ2 ชั่วโมงอยู่แล้ว
ปกติ husky โดนสวบตลอดเลยพี่เหรอ
ว้าย husky ยินดีด้วยนะ
เจในที่สุดหมาก็ไม่ใช่หมาที่โดนบูบี้อยู่ฝ่ายเดียวแล้วทุกคน ก่อนหน้านี้โดนบูบี้อยู่คนเดียวเลยอะ เฮ้ยตาต่อไป
จงเลือกข้างระหว่างอ่านใจคนได้กับคุยกับสัตว์ได้ husky
เฮ้ยหมาอยากคุยกับสัตว์ได้
<laughs>
เฮ้ยเราไม่เลือกอ่านใจคนเหรอ
แน่นอนดิ husky คนเราสมัยนี้หน้าเนื้อใจเสือเชื่อบอใด husky จะถือดาบอะไรของฉันวะเนี่ยถือด้านคมเอาเข้าไป
นินเนี่ยพี่เหรอ
ไอ้ husky
อ๋อ
มาดิมาดิ
นินเนี่ยหมาอยากคุยกับเราสรรพสัตว์ได้แน่ๆ เจ husky เป็นฝ่ายชนะ เอาเหลือเจอีกหนึ่งคนนี่เนาะ
โอ้เจ๊กูสาเนียนฮัสโกยแล้วเจ๊
นินเนี่ย husky กำจัดเรียบร้อย
เบอร์
เจ ทีนี้หมาจะสามารถคุยได้กับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่ากิ้งกือหมูหมากาไก่แมวพี่เหรอ
แกก็คุยอยู่แล้วดิแกก็คุยอยู่ภาษาเดียวอะแวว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 
คราวนี้จะได้คุยรู้เรื่องไงพี่เหรอ
เอาที่ผ่านมาคุณไม่รู้เรื่องอ่ะ
มารู้เรื่องอยู่คนเดียว นั่นแหละค่ะทุกคน เกมที่เราจะต้องเลือกข้างแล้วก็ต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เอ๋ย husky ก่อนจะไปมาตัดสินกันด้วย obby ระดับยากสักทีพะล่ะ
เฮ้ยหมาเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องการกระโดด obby อยู่แล้วพี่ลองมัน easy
ใช่อ่ะ
เนี่ยเลยแบบ professional โดดแบบไม่หยุดก็ได้พี่ลองหมาไม่ตุยเย่แน่นอน
ใครถึงก่อนเป็นลูกพี่โว้ย
ฮัดชึบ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 ชับชึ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 บ
เดี๋ยวคอยดูชึบๆมันนะ
เออ
ฮึบ <laughs> โจยฮัสกี้
บาย